เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ เป็น Mitsubishi Lancer ครับ Lancer ปี 2011 ครับ สวยใสกิ๊บเลยกับราคาแค่ 59,000 บาทเท่านั้นเอง รถปี 2011 ครับ สภาพดีมาก เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับ ประหยัดด้วยน้ำมันและแก๊ส CNG ครับ เป็น CNG เดิมจากโรงงานเลยนะครับ ขี่ใช้งานได้สบายไม่มีปัญหาของเดิมโรงงานครับ CNG จากโรงงานเลยทีเดียว แม็กหล่อๆยางดอกหนาใช้ได้ยาว สีสันสวยเงางามทั้งคันครับ ภายในสะอาดช่วงล่างนิ่ม รถพร้อมใช้ได้เลยครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่นครปฐมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย มีสวยๆถูกๆมาให้เลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย เบาะไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดไม่ยุบไม่แฟบอาจจะมีเปื้อนบ้างครับ เข้าคาแคร์หน่อยก็สวยนิ้ง เบาะสภาพดีแผงประตูสวยงาม ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าเรียบๆครับ ไม่มีรอยชนหนัก เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ